เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้พูดแปลกนะ <laughs> เออสักหน่อย นะครับผมวันนี้เรากลับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mini World Creator นะครับสำหรับการเอาตัวรอดนะครับผมในตอนนี้เนาะ เอออันนี้มันต่างอะไรกันปะ Unlimit ก็คือไม่จำกัดนะ นั่นแหละ วันนี้เราจะมาเป็นการเอาตัวรอดนะครับผมในเกม Mini World นะครับผม เราจะเริ่มการนับเอาตัวรอดใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นี่จะเป็นภาคซีซั่นหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าจริงๆจะเป็นซีซั่นสองแหละ แต่ว่าผมนับนับแยกกับเอ่อ ในมือถือแล้วกันนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งสมัครรหัสใหม่มาเฮ้ยพูดอะไรเนี่ย รหัสนี่คือแบบโอ้ไปไกลแล้วนะครับผม ตอนนี้ไปกี่หลักแล้วก็ไม่รู้นะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหลักนะครับผมตอนนี้เนาะผมดันรันมาเลขสามแล้วนะฮะ มันมีรหัสนั่นแหละ ย้ำก่อนนะครับว่า เอ่อในโลกเนี้ยนะครับผมเขาจะไม่สามารถเสกได้นะครับไม่เหมือน Minecraft นะมันจะใช้คำสั่งไม่ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตั้งชื่อโลกไปเลยซีซั่นหนึ่งนะครับผม ไม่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  hardcore นะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา เออ เราจะตั้งเป็นเลขสวยๆแล้วกันนะครับวันนี้วันที่ที่ที่เปิดศักราชเลยนะครับวันที่เก้านะครับเก้า ศูนย์ห้านะครับสองศูนย์สองห้า นะครับเก้าศูนย์ห้าสองศูนย์สองห้านะครับผมเอาไปใช้กันได้เนาะไปเราเริ่มเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ ข้อดีของแมปนี้เลยนะเอ้ยข้อดีของเกมนี้เลยนะครับก็คือว่า เวลา เอ่อ เวลาตายนะผมจะสามารถแบบว่า ใช้ดาวนะครับผมซึ่งดาวเนี่ยเนี่ยดาวอยู่ด้านล่างนะครับผมไอ้ตรงเหลืองๆอ่ะนั่นแหละ นะครับ กระตุกหน่อยนะ โอ้ setting ลืมไป อ๋อดีดีดีอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป วันนี้ถ้าเป็น high ก็คือฟอกเงาปิดโอเคระยะ ได้อยู่กระตุกไหม เอ่อ เอฟ พี เอส มันรันสามสิบเองอะน้อยมากเลย ให้เรา standard ก็ได้ระยะไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอกเนาะ ที่มันกระตุกเพราะว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยมันจะกระตุกนะครับผม ขัดใจตรงที่มันวิ่งไม่ได้เนี่ยเอ้ยมันวิ่งได้แต่ว่ามัน นะ มันมีบั๊กนะครับผมเนี่ยตอนนี้มีบั๊กนะ เออเออเออดีดีดี เออเออใครใครเออใคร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  ใครระเบิดเวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวสมัย creeper นั่นแหละครับผม
ไอ้แม่จะมาอย่างแม่แม่จะเข้าห้องน้ำ ผมเข้าห้องน้ำก่อนแม่
ผมใกล้แล้วมั้ง
ออกมาเหรอ
ระยะการซูมออกไม่มีนะครับไอ เอฟ โอ วี อ่ะไม่มีนะ พูดเซ็งเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวก่อนมัน drop เป็นต้นไม้ครับตอนนี้ drop เป็นไฟบงไฟเบอร์เนาะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนวิธีการทำเตียงนะครับผมก็ต้อง ใช้ฝ้ายนะครับผม เปรียบเสมือนคนแก่นะครับ ไปไหนเร็ววะน่ะ
โอเคเดี๋ยวลูกต้องลองอะไรให้แม่หน่อยนะ
เออเดี๋ยวค่อยลอง
เพราะว่าแม่ต้องไปแช่ บอกว่าต้องแช่น้ำเกลือกับนี่แหละกับผ้านุ่ม ผ้าหนูไม่ได้แข็งไม่งั้นลูกใส่ไปแข็งดองอยู่
โอ้แล้วก็นี่ครับผมเป็นไบโอมนะครับผมไบโอมถัดไปนี่เป็นไบโอมชายหาด แผนที่เหมือนเดิมครับเป็นแผนที่ตัว M นะครับผมแต่ก่อนจะไม่ใช่แผนที่นี้นะแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนในสมัยนี้เราก็สามารถเล็งนิดแล้วนะครับภาพไม่ชัดเลยนะ อืมจะดูจากแผนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือจุดเกิดเราเนาะว่ามันไกลจังวะ เนี่ยข้างล่างเราก็ต้องไปสำรวจอีกนะครับ มีพิกัดบอกนะไม่ต้องไปลงพวกไอองไอออนนะ อืม อันนี้คือวัวนะครับ มันเปลี่ยนหน้าตาอะไรเปลี่ยนหมดแล้ว กลายเป็นกระทิงไปแล้วนะครับผม อันนี้เหลือไว้ท่อนหนึ่งนะเพราะว่า เกมนี้มันจะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือกิ่งไม้ เกลียดจริงๆ มันไม่ไม่ได้ยินเสียงเลยแป๊บนึงพักก่อนประมาณนี้ อ่าแล้วก็มี quest ได้ทำด้วยนะครับไม่เปิด quest เปิดตัว L นะครับถ้าเล่นในมือถือก็มันมีให้ขึ้นอยู่เหมือนกัน อ่านี่เนี่ยได้ดาวนะครับผมอ่ากดรับมา แล้วก็เขาจะอันนี้เพิ่งอัปเดตใหม่มั้งนะครับผมแสดงวันที่ได้รับนะครับแล้วก็นี่ได้หินอีกสามก้อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ทำการค้าที่ขุดครับ อืม ถ้าทิ้งของก็คือตัว Q จริงๆมันจะเป็นตัว G นะครับแต่ว่าต้องต้องตั้งค่า เฉพาะในคอมนะ <coughs> นี่ได้ไม้แล้ว ไล่ทำ quest เรื่อยๆนี่แหละ นะครับ บอสของเอ่อเกมนี้นะครับผมจะเป็นเจ้ามังกรสามตัวนะครับผม อืมถ้าใครไม่เคยดู Mini World สมัยก่อนก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมหลายๆช่องเขาก็ทำกันอยู่แหละ อืม ซึ่งตอนนี้บอสสูงสุดของตัวนี้ก็คือ The Void นะครับผม เป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยฆ่า Void Phantom นะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้ของสามอย่างจากสามมิตินะครับ นี่ของสามอย่างเนาะ แล้วก็ครับนะครับผมหลังจากนั้นก็จบนะครับ กว่าเราจะไปถึงตรงนั้นผมว่าน่าจะเป็นประมาณสามสิบกว่าสี่สิบ part ได้สามสิบสี่สิบ part เลย เพราะว่า มันใช้ของนาน เออของหายากด้วย <coughs> เอ่อเดี๋ยวผม เอาหินก่อนแล้วกัน ข้อเสียเลยคือมันขุดช้าครับ เวลาที่มันไม่ใช่อุปกรณ์ของมัน แต่ก่อนมันไม่มันไม่มีขึ้นกลางจอแบบนี้นะอืมตอนนี้มี โคตรไม่ชอบเลย ยิ่งอัปเดตยิ่งคนเล่นน้อยครับ เข้าใจ ผมก็เลิกไปบ้าง เพราะว่ามันไม่สนุกเลย ตอนนี้เวลาบ่ายโมง โอ้โห ชีวิตจริง ยังไม่เที่ยงเลย ที่อัดนะนะ ในเกมบ่ายครึ่งแล้วครับ ซึ่งสมัยก่อนคือเราต้องสร้างบ้านเองนะครับ ต้องหารูลงรูหนูเอาเอง ซึ่งในแผ่นนี้ของเกมนะครับผมก็คือ เขาให้บ้านมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องมาซ่อมเองนะที่เหลือ เฮ้ย ออกไป โอ้ยเอ้ย เออมาดิ โอ้โห เลือดโคตรเยอะ ร้อยห้าสิบ โอ้โห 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 น่าสนใจ โอ้โห เขาจะมีพยาของพยาบาลมาให้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ อ่ะกดตัว L นะครับ อ่า อันนี้ปลดล็อกอันที่สองแล้วนะครับ Battle Battle ก็จะเป็นการพวกฆ่าสัตว์ต่างๆนะครับ เพื่อรับของรางวัลเป็นอาหารนะครับ ซึ่งวิธีในการปิ้งอาหารไม่ต้องสอนหรอกนะ Minecraft ก็เหมือนกันนะ ใช้คำว่าคล้ายๆดีกว่า อืม ขุดรูอะ แล้วก็ไฟในเกมนี้นะครับผมจะมีวันดับนะ โคตรเกลียดเนี่ย เกลียดที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่อัปเดตมา คนเล่นน่าจะน้อยลงสุดๆเลยแหละผมว่า อ่าวิธีในการทำนะครับโต๊ะครับอันนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
แต่ก่อนใช้ไม้นะครับสมัยนี้ใช้หิน โต๊ะครับหินนะ
ค่ะติดต่อได้เลยคะ
เบื่ออะไรวะเนี่ย อ้าวครับอ่ะนะครับผมเป็นโต๊ะครับเนาะ
ตอนนี้ พี ซี เอ็กซ์ หมดเลยค่ะทั้งรถใหม่ทั้งมือสอง
อ่ะแล้วก็วางนะครับ เอ่อ
ค่ะไม่มีรถเลยค่ะ
เดี๋ยว ต้องนะประตูทำยังไงคือเขาแยกเป็นหมวดหมู่
นานไหม
นะครับ
อาจจะต้องรอสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นิดนึงอะค่ะ
อ๋อนี่ door นะครับประตูเราจะใช้สองอัน โคตรแพง
ถ้าสองพันสิบ
สิบสองเลยนะครับใช้ไม้สิบสองเลยนะ
ส้มเหรอคะ บางทีมันอยู่ที่สภาพรถสักนิดนึงอะค่ะถ้าถ้าตั้งก่ลางๆไว้ก็คือตั้งแต่สามหมื่นไปปลายถึงสี่หมื่นกว่าค่ะจะอยู่ประมาณนั้น
เอ อ นี้ นี้แล้วก็ ปิดปิดก่อน
ค่ะ
ค่อยว่ากัน อ่ะตอนนี้เราได้เนื้อมานะครับอ่ะปิ้งไป
คือน่าจะใช้เวลาสักนิดนึงค่ะเพราะว่าคือเหมือนตัวพวกเนี้ยคือมันต้องคัดสักนิดนึงอะค่ะ
นี่เป็นแบบนี้ ส่วนวิธีในการทำเตียงนอนไม่รู้ตอนนี้เขาเปลี่ยนหรือยังนะผมไม่ได้เล่นนาน
ค่ะถ้าแบบว่าถ้าถ้ารีบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สักหน่อยอันนี้คือแจ้งตามตรงค่ะ
อ่าวิธีในการทำเตียงนอน
ค่ะ
เตียงนี้อ่าอ๋อเขาใช้เป็นฝ้ายแค่สามนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนที่จะมืดนะครับ
อ่าช่วงไหนเหรอคะ คือเดี๋ยว
เราต้องไปตามหาฝ้ายก่อนครับ
มันมันเขาเรียกอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีรอบในในการที่เอารถเข้าเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณอาทิตย์หน้าแต่ว่าคือไม่มั่นใจว่าจะได้ตัวสภาพมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องคัดตัวสภาพสวยสักนิดนึง
อันนี้สำคัญนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอเดี๋ยวหาฝ้ายสักครู่นะครับ
คือภายภายคิดว่าน่าจะอยู่ภายในเร็วนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตายของตกนะครับไม่มีคำสั่งที่ทำให้เก็บของได้นะนอกจากใช้ดาบเกิดอย่างเดียว
แต่ว่าก็คือตอบลูกค้าได้ไม่เต็มปากเพราะว่ารถมันยังไม่ได้อยู่หน้าร้านนะคะ
ฝ้ายไปไหนหมด ฝ้ายหายหมดแล้ว
อ่าสักประมาณอาทิตย์กว่าก็ได้ค่ะหรือหรือดูดูในเพจไหมคะ
ฝ้าย
ถ้าสมมุติว่าค่ะเพจเพจ
ไม่มีฝ้ายเลยครับ
เจริญยานยนต์ก็รับรู้เลยค่ะเพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็คือจะจะลงเพจไว้อะค่ะ
หายไปไหนกันหมดเลย
ค่ะจะได้เป็นตัวเลือกค่ะ ค่ะลองดูนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออมันไม่มีช่างช่างมันเถอะนะครับ ซึ่งหลอดอาหารจะลดไวมากนะครับ นี่แหละคือข้อเสียอย่างหนึ่ง
มาหรือยังเนี่ยแค่ห้องน้ำเนี่ย
เออไม่รู้อะ อ่าสักครู่นะครับผมตั้งปุ่ม Resource Pack ไว้นะ อ่ากดไม่ได้แฮะ อ่าเนี่ยมันจะมี hotkey นะครับในคอมเนาะ Resource Resource Pack Resource Pack อยู่ไหนนี่ Resource Pack ตั้งนำใหม่ดีกว่าเป็นปุ่มบวก เอากดบวกก็ไม่ได้ ไม่รู้ช่างมันเถอะ ส่วนเตาวิธีในการครับนะครับก็คือใช้ไฟเบอร์แปดแล้วก็ดินนะครับผมจำนวนห้าก้อนนะครับ เนี่ยมัน ไม่ใช่ไมน์คราฟเลยมัน อะไรก็ไม่รู้เลย วิธีในการหาไฟเบอร์ก็เนี่ยขุดอย่างเงี้ย ไฟเบอร์สามารถไปทำเป็นไฟได้นะครับ อ๋อแล้วที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับมันคือเห็ด เอ่อเป็นเห็ดเรืองแสงนะครับ ติดอยู่กับก้อนมันเป็นถ่านอะแต่ว่ามันเป็นถ่านเวอร์ชันใหม่ นะครับที่เอาไปค้าไฟไม่ได้ อุบาทจริง
แล้วเซเว่นเลยลูก
อ๋อ
ไม่เห็นเซเว่นเลยเนี่ย
อ่าแต่แต่ข้อดีเลยคือไฟมันคราฟได้แปดนะครับต่อครั้งเนาะ
นี่ถ้าเซเว่นมาเอาตังค์นี้ดีนะโบนอนปวดท้องแล้วนี่
Chung đủ cái bên lúc này.
ซ้ายบนมีอุณหภูมิด้วยนะครับ
รูปรูปรูปอะไร
นั่นแหละ
Đủ cái ốc luôn.
เราไม่เห็นที่
Battle อ๋อแป๊บนึงคราฟดาบก่อน
ตัวตอบลูกค้าอยู่กับติดสายอยู่
Cái này cái lại rồi.
ครับมาครับดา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 บ
ไม่ลูกค้าหลายรายแล้ววันนี้ไม่ได้นั่งที่นี่
มีกระบองมีหอกมีโล่แล้วก็มีดาบนะครับเอาดาบครับดาบมา
ก็ก็เข้ามา
ปุ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห อันนี้ปุ่มจัดของ คุณคุณ เฮ้ยน่ากลัวเว้ย สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย โคตรมืดเลย นั่นอ่ะอันนั้นคือ monster นะครับ เดี๋ยวไปปราบให้ดูอ่าอันนี้ก็คือเปรียบเสมือน Enderman ครับถ้าเรามองหน้ามันเมื่อไหร่ หรือไม่ก็มาจะเดินเข้ามา ฆ่าเราเช่นกัน เอ๊ะเดินตามผมไหม เอ๊ะผมว่าท่าไม่ดีว่ะ อ่านเรียบร้อยมันตีผมละ อยากเก่งก็เปิดมาน้องอย่าขี่วัวครับ โอ้ย <laughs> อยากเก่งก็เปิดมา อยากเก่งก็เปิดมาเนาะอยากเก่งก็เปิดมาอยากเก่งก็เปิดมาเลือดสองร้อยนะครับ เยอะเกินไปไหมไม่รู้ มันขี่วัวมันขี้โกงมากเลย โอ้ย โอ้ย <laughs> เอาไปแล้วหนึ่ง
คุยกับลูกค้าเมื่อกี้รายหนึ่ง
อ่ารับของก่อน
เขา
เฮเวนเลย
เขามาดูร้อยสิบตัวปียี่สิบสามดูแล้วทางเขาน่าจะชอบสีแดง
แล้วก็มีหินเซฟในบ้านด้วยนะครับเป็น
ทีนี้ก็บอกราคาสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย
เอ่ออยู่ไหนเอ่ยผมขอหากัน
เขาก็ตอนแรกเขาก็คิดอยู่เขาก็รู้ว่าราคาถูกไหม
หาไม่เจอ
แล้วเขาก็ดูตัวสีดำเขาเปรียบเทียบเขาอธิบายให้เขาฟังนั่นแหละเขาก็เข้าใจ
อยู่ไหนวะ แยกประเภทซะงงเลย
คือดูแล้วรู้เรื่องเพราะว่า
เออช่างมันเถอะนะครับผม
เพราะว่าเฟซเราอะ รู้ว่าที่ร้านขายส่งโบบอกว่าร้านขายส่งเราไม่ได้ผ่านในหน้าแต่ว่าเหตุผลที่เขาขายแพงอ่ะเขารับมาอีกทีพี่ไอ้ของที่ร้านอ่ะคือเขาไม่ได้รับมาจากใคร
อยู่ไหนวะ โอ้ยอันนี้เป็น เปรียบเสมือนซอมบี้ครับ อุ้ยแผ่นนี้มีโล่แล้วเหรอ
เขาคือราคานี้แต่เขาไม่ได้บอกโมนะว่าราคาไหน
ดาบมันฟันไกลนะ
เพราะว่
มาดิมาดิมาดิ
เขาขอคิดก่อนได้ไหม
ไปแล้วกูเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วใครจะอยู่ก็อยู่เรื่องของคุณไปแล้ว
เขาเปรียบเทียบกันระหว่างรถใหม่กับมือสองรถใหม่เขาก็สนใจนะของเราอ่ะเขาก็สนใจเขาว่า
ปิด เป็นไงฮะ monster เกมนี้น่ากลัวมากเลย
อะไร อ๋อ
อ๋ออยู่นี่นะครับเป็นจุดเอาไว้ save นะครับ
ก็เขาเวียนไปดูหาดใหญ่แล้วแล้วก็ประมาณว่าเขาน่าจะดู
อ่าเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ วิธีในการ save คือเราต้องให้ดาบเขา
ดูในเพจ แล้วก็ขอเป็นที่ครบก่อนนะ
ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ประมาณนั้นแหละ
ก็ไปว่าประมาณนี้สำหรับ part แรกนะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
ก็โบอธิบายแกไปว่าที่ หนูใช้คำนี้เลยนะว่า
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม
เอ่อถ้าสมมุติว่า
ข้างหน้าเดี๋ยว ลงไม่ไม่ยังยังไม่ลงเหมือนกัน เดี๋ยวมาทบทวนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำของอะไรต่างๆให้ฟังเนาะ
ฮัลโหล
โอเคอย่าลืมเตือนกันนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ
อ๋อจ้ะโอเคค่ะ